สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกัน คลิปนี้ผมก็มีหวยฮานอยครับ งวดประจำวันที่ 30 มีนาคม 2564 ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมหาข้อมูลแนวทางหวยฮานอย ทั้ง 3 ฮานอยครับ พิเศษปกติและ VIP จะได้มีข้อมูลประกอบกันตัดสินใจซื้อสลากหวยฮานอยนะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้สรุปเลขเด่น หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยฮานอย จับคู่เด่น 3 ตัว 2 ตัวบนล่างเพื่อหาเลขเด่น เป็นแนวทางการซื้อสลากหวยฮานอยปกติ พิเศษและ VIP เท่านั้น โปรดใช้ การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอย VIP หวยฮานอยปกติ และหวยฮานอยพิเศษงวดประจำวันที่ 29 มีนาคม 2564 กันก่อนครับ ผลการออกรางวัลหวยฮานอยพิเศษ นะครับ เลข ท้าย 4 ตัวครับ เลขท้าย 4 ตัวครับ ออก 9671 ครับ 9671 ครับ เลขท้าย 4 ตัวครับ 9671 ครับ 9671 ครับ ส่วนเลขท้าย 3 ตัวบนหวยฮานอยพิเศษครับออก 671 ครับ เลขท้าย 2 ตัวบนออก 71 ครับ เลขท้าย 2 ตัวล่างออก 86 ครับ 86 คือเลขท้าย 2 ตัวล่าง นี่คือหวยฮานอยพิเศษนะครับ ส่วนหวยฮานอยปกติครับ ในรอบ 18:30 น.ครับ รางวัลเลขท้าย 4 ตัวออก 3,000 ครับ 3000 ครับ เลขท้าย 3 ตัวบนออก 000 เลขท้าย 2 ตัวบนออก 00 ครับ ส่วนเลขท้าย 2 ตัวล่างออก 82 ครับ 82 นี่คือเลขท้าย เลข ผลการออกสลากหวยฮานอยปกติในรอบ 18:30 น.ครับ และผลการออกสลากหวยฮานอย VIP เลขท้าย 4 ตัวครับ ออก 9657 ครับ 9657 เลขท้าย 3 ตัวบนออก 657 ครับ 657 2 ตัวบนออก 57 ครับ เลขท้าย 2 ตัวล่างออก 66 ครับ 66 คือเลขท้าย 2 ตัวล่างหวยฮานอย VIP ในรอบ 1 ทุ่มถึง 1 ในรอบ 19 นาฬิกาถึง 19:30 น.ครับ นี่คือข้อมูล ผลการออกสลากหวยฮานอยทั้ง3ฮานอยครับงวดวันที่ 29 มีนาคม 2564 ครับ มาสรุปเลข สูตรที่ผมได้ลงคลิปไปครับในสูตร นะครับถือว่าในตำแหน่งเลขชุด เลขท้ายนะครับในหวยฮานอย ปกติ ออกซึ่งออก3ตองศูนย์ครับตองศูนย์นี่ค่อนข้างจะลำบากครับ การออกสลากหวยฮานอยในช่วงหลังๆครับ ในตองศูนย์หวยฮานอยปกตินี่คือเลขชุดบนไม่มาครับส่วนชุด 2 3 ตัวพิเศษครับก็ถือว่าไม่อยู่ในกลุ่มนี้ครับและ ชุด3ตัว VIP ซึ่งออก 6 5 7 6 5 7 ก็ไม่อยู่ในกลุ่มนี้ครับส่วนหวยฮานอย เลขท้าย2ตัวล่างครับเลขท้าย2ตัวล่างนะครับในชุด2ตัวล่าง ที่ผมสรุปไว้4ชุดนะครับ8 4 8 4 8 6 9 4 9 6ครับ8 4 8 6 9 4 9 4 9 6ครับส่วนเลขเด่นชุดเด่น2ตัวล่างคือ86ครับ86นี้ไป ตรงเข้ากับเลขหวยฮานอย พิเศษครับ เลขท้าย2ตัวล่างซึ่งออก86ครับนี่คือ ชุดเด่นครับถือว่าในชุด2ตัวล่าง ก็ถือว่าเข้าตามสูตรครับในชุดเด่นผมสรุปไว้นะครับชุดเน้นคือ42ไม่มาครับแต่วีที่82ครับเลข อีกชุดหนึ่งคือ86ก็เข้าเลขไทย2ตัวล่าง86ครับ แล้วก็ให้รูดนะครับรูดเลข2ไม่มาในหลักเลขบนครับเลขล่างรูดเลข6ครับรูดเลข6ก็มาเลข6และหวยฮานอยพิเศษและหวยฮานอย VIP ซึ่งออก66นะครับนี่คือรูดนะครับนี่คือ ท่านสมาชิกที่ถูก สลากเลขท้าย2ตัวล่างหวยฮานอยพิเศษซึ่ง86ชุดเดียวครับที่เน้นไว้ก็แสดงความ ดีใจครับท่านที่มีโชคครับท่านที่มีโชคก็แสดงความดีใจครับท่านที่ไม่มีโชคก็ต้องมาลุ้นกันต่อครับงวดวันที่30 มีนาคม 2564 ครับ มาสรุปเลขเด่นประจำหลักกันเลยนะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับ จากสูตรที่คำนวณครับ ผมได้นำเลขท้าย3ตัวหวยฮานอยปกติซึ่งออกในเวลา 18:30 น.ครับมาคำนวณครับ เลขท้าย3ตัวนะครับซึ่งออกตอง0ครับ0 0 0ครับ3ตัวครับ0 0 0ครับเลขท้าย3ตัวนะครับมาคำนวณสูตรนะครับ หลักร้อยนะครับหลักสิบหลักหน่วยจากเลขสูตรที่คำนวณได้นะครับ หลักร้อยจากการนำเลข0ครับมาคำนวณได้เลขเด่นอยู่4ตัวครับ มีเลข2เลข4เลข7เลข9ครับ2 4 7 9เป็นเลขเด่นหลักร้อยครับหลัก10ครับจากการนำเลข0ครับมาคำนวณครับได้เลขเด่น 4 ตัวครับมีเลข 1 เลข 4 เลข 6 เลข 9 ครับ 1 4 6 9 ครับ 4 ตัวครับและหลักหน่วยครับจากการนำเลข 0 เช่นเดียวกันครับ มาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นอยู่ 4 ตัวเช่นเดียวกันครับเลข 1 เลข 5 เลข 6 เลข 0 ครับ 1 5 6 0 4 ตัวครับนี่คือ เลขเด่นจากสรุปสูตรหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย หวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับเน้นไปที่หวยฮานอยปกติครับในสูตรนี้ครับ ส่วนชุด 2 ตัวบนครับผมนำหลัก10 4 ตัว 1 4 6 9 จับคู่หลักหน่วย 4 ตัว 1 5 6 0 จะได้ชุด 2 ตัวบนดังนี้ครับ 1 วางหลัก 10 จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวครับจะได้ 1 1 1 5 1 6 1 0 ครับ 4 วางหลัก 10 จับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัวครับจะได้ 4 1 4 5 4 6 4 0 ครับ 6 วางหลัก 10 จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวครับจะได้ 6 1 6 5 6 6 6 0 ครับ 9 วางหลัก 10 จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวครับจะได้ 9 1 9 5 9 6 9 0 ครับ ทั้งหมดในกลุ่มนี้ 16 ชุดครับเป็นชุดเต็มๆครับก็ต้องมาลุ้นกันครับว่าใน 16 ชุดนี้ จะเดินตามสูตรหรือไม่ครับในชุด เลขท้าย 2 ตัวบนหวยฮานอย นะครับ หวยฮานอยเน้นหวยฮานอยปกติครับ หวยเน้นที่หวยฮานอยปกติจะมาหวยฮานอยปกติหรือจะไปอยู่ในหวยฮานอยพิเศษหรือหวยฮานอย VIP ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าในชุด 16 ชุดเนี่ยเลขชุด 2 ตัว 16 ชุดนี้ครับส่วนชุดเด่นครับชุดดึงเด่นครับดึงเด่น หลัก 10 4 ตัว 1 4 6 9 ครับผมเน้นไปที่ เลข 4 ครับเน้นที่เลข 4 กับเลข 9 ครับวางตำแหน่งหลัก 10 ครับ 4 กับ 9 ครับและหลักหน่วย 4 ตัวครับ 1 5 6 0 ครับ 1560 เน้นไปที่เลข 1 ครับ เน้นไปที่เลข 1 เน้นไปที่เลข 6 ครับ 1 กับ 6 วางตำแหน่งหลักหน่วยครับ ผมจะนำเลขเด่นนะครับหลัก 10 2 ตัวครับ 4 กับ 9 ครับเลขเด่นครับจับคู่กับเลขเด่น 2 ตัวหลักหน่วย 2 ตัวครับ 1 กับ 6 ครับจะได้ชุดเด่น 2 ตัวบนดังนี้ครับชุดเด่น 2 ตัวบนครับนี่ 4 1 ครับ 4 6 9 1 และ 9 6 ครับ 4 ชุดครับ 4 1 4 6 9 1 9 6 4 ชุด นี่ 4 ชุดนี้เป็นเลขเด่นสรุปชุดเลขเด่น 2 ตัวบน หวยฮานอยเน้นหวยฮานอยปกติครับ จะมาในหวยฮานอยปกติหรือจะไปอยู่ในหวยฮานอยพิเศษหรือหวยฮานอย VIP ก็ต้องมา ลุ้นกันต่อครับนี่คือข้อมูลแนวทางครับส่วนชุด 3 ตัวครับ ชุด 3 ตัวหลักร้อย 4 ตัวครับหลักร้อย 4 ตัว 2 4 7 9 ครับเน้นไปที่เลข 2 ครับ เน้นไปที่เลข 2 เน้นไปที่เลข 7 2 ตัวครับดึงเลข 7กับเลข 2 วางตำแหน่งหลักร้อยครับนำมาจับคู่ กับชุดเด่น 2 ตัวบนครับ 4 ชุดครับ 41 46 91 96 ครับนำ2กับ7ครับวางหลักร้อยครับมาดูชุด 3 ตัวบนครับชุด 3 ตัวบนนะครับ2วางหลักร้อยจับคู่กับชุดเด่น 4 ชุดนะครับจะได้ 2 4 1 2 4 6 2 9 1 2 9 6 ครับ แล้ว 7 วางหลักร้อยครับจะได้ 7 4 1 7 4 6 7 9 1 7 9 6 ครับทั้งหมด 8 ชุดครับเป็นชุด 3 ตัวบนหวยฮานอยครับ เน้นที่หวยฮานอยปกติในรอบ 18:30 นาทีครับจะมาหวยฮานอยปกติหรือจะไปอยู่ในหวยฮานอย พิเศษหรือหวยฮานอย VIP ก็ต้องมาลุ้นกันครับนี่คือข้อมูล แนวทางครับส่วนชุดเด่นครับชุด 3 ตัวครับชุดเด่นเน้นไปที่ 296 ครับจากทั้งหมด 8 ชุดเลยครับเน้นไปที่ 296 ครับส่วนชุดรองเน้นไปที่ 471 ครับ 471 เป็นชุดรองชุด 3 ตัวบนครับส่วนชุด 2 ตัวบนนะครับ ชุด 2 ตัวบนจาก 4 ชุดนะครับ 41 46 91 96 ครับชุดเด่นเน้นไปที่ 96 ครับชุดรองเน้นมาที่ 41 ครับเป็น 96 ที่จะเป็น 41 ก็ต้องมาลุ้นกันครับนี่คือข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยนะครับ เน้นเฉพาะหวยฮานอยปกติครับในรอบ 18:30 นาทีครับแต่หวยฮานอยสูตรนี้ก็มาได้ทั้งพิเศษและ VIP นะครับนี่คือข้อมูลแนวทางครับในชุด 3 ตัวและ 2 ตัวบนครับมาในชุด 2 ตัวล่างครับ ชุด 2 ตัวล่างครับหวยฮานอยนะครับชุด 2 ตัวล่างงวดล่าสุดซึ่งออก 82 ครับออก 82 ผมก็ได้นำเลข 8 หลัก 10 คำนวณหาเลขเด่นหลัก 10 ครับ หลักหน่วยคือเลข 2 ครับคำนวณหาเลขเด่นหลักหน่วยครับจากเลข 4 คำนวณสูตรได้ครับ หลัก 10 คำนวณสรุปเลขได้เด่น 2 ตัว 4 กับ 9 ครับ 4 กับ 9 ครับหลักหน่วยจากการนำเลข 2 มา หาเลขเด่นนะครับได้เลขเด่น 2 ตัว 3 กับ 8 ครับ 3 กับ 8 จับคู่ชุด 2 ตัวครับจับคู่ชุด 2 ตัว 4 จับคู่กับหลักหน่วย 2 ตัวครับจะได้ 4 3 4 8 ครับ 9 วางหลัก 10 จับคู่หลักหน่วย 2 ตัวครับจะได้ 9 3 9 8 ครับทั้งหมด 4 ชุดครับเป็น 4 ชุด หวยเลขท้าย 2 ตัวล่างหวยฮานอยนะครับจะมาหวยฮานอย ปกติหรือหวยฮานอยพิเศษหรือหวยฮานอย VIP ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับนี่คือ 4 ชุด นะครับสรุปชุดเด่น 4 ชุดส่วนชุดเด่นเน้นชุดเดียวครับ ทั้งหมด 4 ชุด 4 3 4 8 9 3 9 8 ครับผมเน้นไปที่ชุดเดียวครับคือ 93 ครับ 93 หวยฮานอยเน้นหวยฮานอยปกติ 18:30 นาทีครับนี่คือข้อมูลแนวทางครับส่วนการสรุปชุด เด่นบนล่างครับ สรุปชุดเด่นบนล่างนะครับ ในชุด 2 ตัวครับชุด 2 ตัวบนครับสรุปเด่น 4 ชุดครับมี 4 1 4 6 9 1 9 6 ครับจากสูตรที่ได้คำนวณครับ 4 1 4 6 9 1 และ 96 ครับ ได้ชุด 2 ตัวล่างครับจากการสรุปเด่นมา 4 3 4 8 9 3 9 8 ครับ 2 ตัวล่างครับ 4 3 4 8 9 3 และ 98 ครับทั้งหมด 8 ชุดครับใน 8 ชุดนี้มาได้ทั้งเลขชุด 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่างหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับ ทั้งฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย VIP มาได้ทั้ง 3 ฮานอยครับแต่ในสูตรนี้เน้นไปที่หวยฮานอยปกติ ในรอบ 18:30 นาทีจะทราบผลครับนี่คือข้อมูลแนวทางครับ ส่วนสรุปชุดเด่นเน้นครับเน้นชุด 2 ตัวบนล่างครับ เน้นชุด 2 ตัวบนล่างครับชุดเน้นก็คือ 9 6 4 1 9 3 9 8 ครับ 9 6 4 1 9 3 9 8 นะครับ 4 ชุดครับชุดเด่นชุดเน้นครับ ในชุดเน้นผมก็สรุปความน่าเป็นครับ 96 เป็นเลขเด่นในชุด 2 ตัวบนครับใน 2 ตัวบนนะครับ 96 ครับส่วน 2 ตัวล่างเน้นไปที่ 93 ครับ 93 เน้นไปที่ 93 ครับจะเป็น 96 หรือจะเป็น 93 ก็ต้องมาลุ้นกันครับนี่คือข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับ หวยฮานอยพิเศษปกติและ VIP นะครับ ส่วนเลขตัวเดียวครับสมาชิกท่านใดที่ชอบแนวทางเลขตัวเดียวครับ ผมเลข เน้นไปที่เลขวิ่งรูด 9 นะครับ 9 ครับเน้นไปที่หลัก 10 ครับ เน้นไปที่หลัก 10 เน้นเลข 9 ไปที่หลัก 10 ครับเน้น เลข 9 นี่เน้นไปที่หลัก 10 มาได้ทั้งบนทั้งล่างครับทั้งบนทั้งล่าง ทั้ง 3 ฮานอยครับแต่ฮานอยที่เน้นที่สุดก็คือฮานอย ปกติในรอบ 18:30 นาทีครับนี่คือข้อมูลแนวทางเลขเด่น 3 ตัว 2 ตัวบนล่างหวยฮานอย หวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยนะครับ ทั้งพิเศษปกติและ VIP ครับสมาชิกทุกท่านนะครับท่านผู้ชมทุกคนครับที่เข้ามาติดตามรับชม โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมก่อนตัดสินใจในการหาซื้อสลากหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับข้อมูลนี้เป็นเพียงแนวทางการคำนวณสูตรตามหลักนั้นครับจะเดินตามสูตรอีกหรือไม่ก็ต้องมาลุ้นกันครับว่าในงวดวันที่ 30 สูตรคำนวณหวยฮานอยที่ผมได้ลงตัวเลขเด่นให้สมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจจะมาตามสูตรหรือไม่ครับถ้ามาตามสูตรก็จะนำเลข เด่นสูตรเดิมมาลงให้กับสมาชิกดูเป็นแนวทางอีกในงวดต่อไปครับ ขอบคุณสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยฮานอย ทั้งหวยฮานอยพิเศษหวยฮานอยปกติหวยฮานอย VIP งวดประจำวันที่ 30 มีนาคม 2564 ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆ ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชม ได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนโชคดีทุกท่านนะครับ ถูกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 30 มีนาคม 2564 เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ